กล่าวสวัสดีเพื่อนเพื่อนพี่น้องทุกท่านนะยินดีต้อนรับสู่ช่องตัวเกมก็อยู่ผมนะ อ่า เอ็ม โอ อาร์ พี จี นะ เอ็น เอฟ ที นะสโตร์ไทยนะผมเปิดแล้วนะผมเปิดตั้งแต่บ่ายสามนะไม่มีเวลาไปพักกินข้าวนะก่อนไปเล่นเกมใครมองหาร้านเติมเกมสะดวกปลอดภัยแนะนำร้าน Top Up เนี่ยเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้องว่า Top Up เนี่ยมีทุกเกมให้ท่านเลือกเติมไม่ว่าเป็นเกมในสโตร์ไทยใหญ่มีหมดทุกเกมนะครับผมไปดูได้ที่เว็บไซต์หลักเรา โอ ท็อปอัพ ดอท คอม นะแล้วก็เพจ โอ Top Up นะฮะ ไม่ว่าจะเป็น Genshin Impact Honkai Star Rail Black Clover Solo Leveling นะฮะ เอ พี เอส Valorant นะอีกเยอะแยะมากมายไปดูได้นะครับผมเติมเกมเติมถูกเติมไวเติมปลอดภัยต้อง O Top Up นะครับผม นี่ไง อาชีพนี้มันเท่เกินไปเปล่า โอ้โห อลังการเฮ้ย มีเป็นเคียวได้ด้วย อันนี้ล็อกเพจนะครับผมไอ้ตะกี้ไม่ล็อก เอ็น เอฟ ที วี พี ที่เรารัก อันนี้ล็อกว่ะเฮ้ยอันนี้เวทมังกรนะครับผม โอ้อันนี้เทไว้ต้องเอาว่ะ อืม อันนี้เทต้องเอาแล้ว อ้าวทำไมเลือกไม่ได้ครับ ชื่อผิดระเบียบอีกแล้ว เออ โถไปไม่ได้ครับชื่อผิดระเบียบเวรกรรมเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไรนะเกมจีนมันชอบไม่ให้ใส่ตัว E ไม่รู้เลย เอ็น เอฟ ที ยังไงเราก็ไม่ได้สนับสนุนให้เล่น เอ็น เอฟ ที อะเนาะเอาความบันเทิงอย่างเดียวนะผม เล่นเอาเอามันอย่างเดียว แล้วก็โหลดนานด้วยเซิร์ฟเวอร์ lag หรือเปล่าเนี่ยตอนนี้มีแค่สองเซิร์ฟเวอร์นะครับผม มาแล้วก็เลือกดีๆนะครับมันจะมีเลือกเซิร์ฟ อี ยู เซิร์ฟ Global เนี่ยนี่เซิร์ฟไทยภาษาไทยเลยนะผม ไม่รู้ เอ็น เอฟ ที ตรงไหนนะเล่นอย่างเดียวนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมใหม่นะไม่ได้ปรับภาพด้วยนะครับผม นี่ auto ไปเลย นี่ครับ skill แรกมาแล้วนะ ก็เหมือนเกม วี พี นั่นแหละนะครับผม เออแล้วมันเป็น เอ็น เอฟ ที ตรงไหนไม่รู้นะ เดี๋ยวมันแจกตรงนี้ วี หก นะใช่ไหม เนี่ยข้างบนเนี่ย ป๊าดจริงเปล่าเนี่ย ใช่เปล่าไม่ใช่กดไปต้องเติมตังค์หรือเปล่าเนี่ย ชัวร์เลยเนี่ย วิ่ง quest ไปก่อนครับผม อันนี้ auto นะ skill ใช้เอง อันนี้เบ่งพลังเปล่านี่ครับแปลงร่างได้อ๋อนี่ไง นี่ครับมันแปลงร่างได้นะครับ ที่ว่าเราเลือกอาชีพอ่ะมันจะมีร่างแปลงอยู่นะ ไอ้ยะ เดี๋ยวนี้เกมพัฒนานะเนี่ยพวก วี พี นะผม สโตร์ไทยภาษาไทยนะครับ ใครอยากลอง จัดได้เลยลิงก์ใต้คลิป อ๋อถ้าแปลงร่างใช้เวลาอีกสิบนาทีเลยนะผมโอ้โห เพราะฉะนั้นต้องแปลงร่างช่วงที่ จำเป็นจริงๆนะดูดิแม่ง cooldown เก้านาทีครับผม เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองตั้งค่าดิ ดีเลิศ ละเอียด สูงแสดงว่าอันนี้ สมดุล เอาดีเลิศดีกว่า ฉายาทั่วไป อ่า ประมาณนั้น ไม่รู้ว่า เอ็น เอฟ ที มันอยู่ตรงไหนนะ ไม่เป็นไร เราไม่สนใจ เอ็น เอฟ ที แล้วนะ เราสนใจเกมอย่างเดียว แนะนำเกมใหม่อย่างเดียวนะผมเนาะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เกมอ่า Wuthering Waves ก็เปิดแล้วนะ ลุยให้ยับ เสพกราฟิกให้เต็มที่พรุ่งนี้
这是带有我一丝神力的羽翼，去吧。
เสียงเสียงภาพเป็นไม่ใช่ไทยนะ มาแล้วนะจอปีศาจนะผมโอ้โหอะไรจะอลังการขนาดนั้นวะ โอ้โห ตีแขนนะครับผม อย่าบอกนะให้สู้กับตัวนี้โอ้ยยากจริงด้วยครับ ก็แปลงร่างสิครับรออะไรครับผมนี่นะ ออโต้แปลงร่างยิงไปเลยครับลูกกระสุนวิญญาณ ดูดิไม่ตายให้มันรู้ไปนี่ครับ ของเราเป็นเอ่อน่าจะเป็นมหาเอ่อ จิ้งจอกเก้าหางนะฮะ เรียบร้อยกลับมิติไป นี่ได้อาวุธม่วงมาด้วยนะ
唯有天命之子才可阻止混乱。拜托了。
ไม่รู้มัน เอ็น เอฟ ที ยังไงนะ <laughs> ก็ภาษาไทยนะ เห็นเป็นเกมภาษาไทยก็ วี พี ที่เรารักอ่ะใครชอบเก็บเลเวลก็มาลองได้นะผม
你从哪里来的？真是个奇怪的。
<laughs> ทำดีอยู่นะ คุ้มกันเด็กปราบหมาดุดันสิบจัดไปนะฮะ นี่ skill แม่งโคตรกว้างครับ นี่หมุนได้นะ
他好像受伤了，去帮帮他吧。
นี่หมุนได้ครับ นี่เสือน่ารักนะฮะ
我已经修行，
อย่าบอกนะสัตว์ขี่เรา
受降带我一起修行吧。
โอ้โห แบลเชียร์ไป auto อย่างเดียวครับเกมพวกนี้
想要进城，多少也要意思。
โอ้โห สวยพวกนี้สบายจัด นี่จัดไป
这些护卫真是太过分了！
มาแล้วครับผม บอสอีกหนึ่งตัว โอ้อันนี้ตัวนี้สวยเว้ย <laughs> สีน่ากินเลย เพิ่มกะทิน้ำหวานหน่อยแล้วก็ช่องเลยนะผม จัดไปนะครับผมไปเยี่ยงเขาให้ อันนี้ไม่ต้องแปลงร่างก็ได้ครับ เพราะ cooldown นานจัดเราจะไม่นั่นเลย <laughs> นี่ฮะ โอ้โคตรเท่เลยตัวนี้ มีปีกแล้วด้วยครับผม โอ้ มันพัฒนาไปไกลมากนะสำหรับเกมวี
年轻的修士，
พีแนวนี้นะ
去参加入学测试吧。
นี่ skill สุดท้ายเปิดแล้ว โอ้โห หมาจิ้งจอกผมมีปีกเว้ย ก็เล่นเพลินๆนะ ไม่ได้คิดอะไรมาก นี่เห็นไหม มันเขียน wallet wallet นะฮะ
不错，
จริงว่ะเฮ้ย นี่ไงเห็นไหม
技巧如何？
เนี่ย wallet ตรงนี้กล่อง wallet นะฮะ นี่ อย่างว่าสร้างกล่อง wallet ได้ด้วยนะตรงนี้ นี่ ไม่รู้ wallet อะไรของมันนะ
给我将
เราไม่สนระบบ เอ็น เอฟ ที ฮะ เล่นอย่างเดียว
天命之子终于出现了。
อันนี้น่าจะเป็น โอ้โห อะไรวะเนี่ย เทพชีวะ อะไรวะ เครื่องรางเหรอ อ่ะ รับไปนะผม แม่งบูล้างผ่านเลยครับ นี่ตีไม่หยุดเลยนะ บูจริงๆนะเกมนี้ auto มาดีอย่างนี้แหละไม่เมื่อยมือนะแต่ Wuthering Waves นี่น่าจะเมื่อยมือน่าดูนะ
修行可不是一 朝一夕之
อันนี้ท่าไม่ตาย นี่ครับฆ่าบอสด้วย skill พิเศษนะ ดูที่ skill อะไร โอ้โหก้าวหาอีกแล้ว <laughs> ไม่น่าใช้เลยผม บรรยากาศเกมก็ประมาณนี้นะครับผมก็ ภาษาไทยใครอยากจะลองภาษาไทย ก็เล่นเพลินดีนะ อ่าก็ไม่ได้ ติดขัดแต่อย่างใดไหลลื่นปื๊ด เลือกเลือกอาชีพไม่ถูกนะ นี่ เจอบอสพอดีแม่งเสือกใช้ไปแล้วด้วยนะ ก็ถือว่าพัฒนาไปเยอะนะครับผมน่าเล่นอยู่ ใครจะมาลองก็มาลองได้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะคลิปนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้สำหรับวันนี้นะครับพรุ่งนี้ก็ตื่นแต่เช้าลุยเกมกันนะ Wuthering Waves เจอกันใหม่สวัสดีครับผม